พร้อมนะคะ
ค่ะ
โอเคพูดได้เลยค่ะ
ก็โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชอินเตอร์เนชั่นแนลนะคะ จริงเรา บอกว่าเราเชี่ยวชาญในเรื่องของการดูแลรักษาเด็กๆนะคะ แต่วันนี้เราบอกว่าเรื่องของสุขภาพของเด็กเนี่ยไม่ใช่เรื่องของการแค่การรักษา แต่พูดเป็นเรื่องของเรื่องของการป้องกันการส่งเสริมสุขภาพนะคะ แล้วก็การดูแลเด็กเนี่ยเขาคงไม่ได้เริ่มแค่ในโรงพยาบาล เรามองว่าถ้าเราจะให้เด็กเนี่ยมีสุขภาพที่ดีเนี่ยต้องเริ่มด้วยนะคะว่าตั้งแต่เนี่ยตั้งแต่แรกตั้งแต่ดูแลตั้งแต่แรกเกิดนะคะ ดูแลในทุกๆเรื่องของเขาเรื่องผิวก็เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะคะ เพราะปัจจุบันนี้เนี่ยเราพบว่าเนี่ยเด็กเนี่ยมีเรื่องของภูมิแพ้นะคะ ภูมิแพ้ต่างๆที่เกิดขึ้นมากมาย เนื่องจากมลภาวะเรื่องเรื่องสารเคมีเรื่องอะไรต่างๆ โรงพยาบาลเด็กสมิติเวชนะคะ เราก็เลยมีแนวคิดว่าเราจะอยากจะเข้าไปเนี่ยนะคะช่วยร่วมได้ดูแลเด็กๆนะคะ เราก็เลยมีผลิตภัณฑ์ที่เรื่องของการดูแลผิวที่เกิดขึ้น เพราะเรารู้ว่านะคะบอกว่าผิวลูกเนี่ยคือผิวแรกของชีวิต ถ้าเราดูแลได้อย่างดีเนี่ยนะคะ จะทำให้เนี่ยปัญหาเนี่ยนะคะไม่ว่าเรื่องของผื่นเรื่องของภูมิแพ้ต่างๆ มันก็จะลดลง เพราะมองดูว่าบางคนอาจจะมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องเล็กๆนะคะ แต่จริงๆมันมีผลนะคะ เรื่องของเรื่องนี้มันมีผลยิ่งใหญ่เนี่ยได้นะคะ เพราะมันมีผลทางด้านเรื่องของเนี่ยนะคะ ต่อเรื่องของจิตใจเรื่องของอารมณ์เรื่องของการพัฒนาการเนี่ยเด็กได้ ก็เลยเป็นที่มานะคะ ในเรื่องของการพัฒนาผลิตภัณฑ์อันนี้ โดยทีมนะคะ บอกว่าผู้ที่คิดค้นเนี่ยนะคะ ก็คือ ผู้ที่สร้างสรรค์อันนี้ขึ้นมาก็คือทีมแพทย์ภูมิแพ้นะคะ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านเรื่องของภูมิแพ้ภูมิคุ้มกัน แล้วก็เรื่องของทางด้านผิวหนังค่ะเดียวกันต้องบอกว่านะคะอย่างที่บอกไปนะคะว่าเรานำวิทยาศาสตร์นะคะมาผสมผสานนะคะกับเรื่องของความรักความ ความเอาใจใส่ของพ่อแม่นะคะ เราเชื่อเชื่อว่านะคะว่าถ้าเราช่วยดูแลนะคะเด็กให้ดีทั้งด้านทางด้านร่างกายและจิตใจเนี่ยเด็กเขาก็จะได้เจริญเติบโตขึ้นไปนะคะ มีสุขภาพดีที่แข็งแรง สมดังปณิธานของโรงพยาบาลนี่ว่าเราจะเนี่ยให้เด็กทุกคนเติบโตไปนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงโตไปไม่ป่วยค่ะ
อยากให้คุณหมอพูดถึงจุดเด่นของเราว่าผลิตภัณฑ์ของเรามีจุดเด่นยังไงบ้าง
ค่ะผลิตภัณฑ์เนี่ยนะคะเราก็เราบอกว่าเราทำนะคะบอกว่าคนที่เรามองเรารู้ว่าปัญหาของเด็กเนี่ยคืออะไรงั้นคนที่ต้องบอกว่าคนที่คิดค้นนะคะก็คือแพทย์ผู้เชี่ยวชาญนะคะที่เราใส่นะคะบอกว่ามีเรื่องของนะคะว่าสารต่างๆที่เราใช้เนี่ยเหมาะสำหรับกับเรื่องของผิวของเด็กนะคะเรื่องของ เราช่วยป้องกันในเรื่องของการเกิดภูมิแพ้ได้ในอนาคตนะคะและขณะเดียวกันเนี่ยนะคะเราบอกบอกแล้วนะคะว่าเราเรา การเลือกนะคะไม่ว่าจะเป็นการเลือกที่เราใช้ทางด้านวิทยาศาสตร์ค่ะเดียวกันเนี่ยเราใช้แบบว่าเราบอกว่าเราตั้งใจทำให้เรื่องของความรักความอ่อนโยนให้กับลูกด้วยค่ะ
เอ่อคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ได้ลองใช้ผลิตภัณฑ์บ้างหรือยังคะ
ครับผมลองใช้ผลิตภัณฑ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับทั้งน้องบิโน่เองแล้วก็เราสองคนด้วยนะครับรู้สึกว่าดีมากอ่อนโยนมากเพราะจริงๆแล้วน้องก็ผิวแพ้ง่ายอยู่แล้วซึ่งเด็กก็คือผิว sensitive อยู่แล้วงั้นก็ต้องเจอผลิตภัณฑ์ที่ที่ดีแล้วก็อ่อนโยนกับเขานะครับซึ่งจริงๆแล้วในท้องตลาดมีมากมายแต่ว่าแบมในฐานะ ผู้บริโภคหรือเป็นคุณพ่อของผู้บริโภคนะครับก็คือสิ่งที่สิ่งที่สบายใจแล้วก็อุ่นใจก็คือ พัฒนาโดยโรงพยาบาลนี่แหละฮะซึ่งเราไว้ใจอยู่แล้วแล้วเราก็มั่นใจเลยนะครับว่าเป็นสิ่งที่จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดให้กับน้องครับผม
แล้วในส่วนส่วนผสมของผลิตภัณฑ์หลักๆอะค่ะแล้วที่มันมีเอ่อผลดีต่อเด็กเนี่ยค่ะคือคืออะไรบ้างอะคะ
อันนี้เดี๋ยว
ค่ะ
ต้องเป็นทีมแพทย์ที่พัฒนา
<laughs> ทีมแพทย์ดีกว่าไหมคะค่ะทีมแพทย์ดีกว่าค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้เป็น concept ในฐานะผู้บริหารในการ concept นะคะเราก็บอกว่าในฐานะที่เราว่าเราเป็นโรงพยาบาลเราคงไม่ได้ทำในเรื่องของแค่การรักษาเราอยากได้เป็นส่วนหนึ่งในการดูแลของเด็กๆด้วยนะคะเราอยากจะให้เนี่ยนะว่าถ้าเราเป็นส่วนหนึ่งนะคะของการที่ดูแลเด็กๆทำให้เด็กๆเนี่ยเจริญเติบโตขึ้นไปแข็งแรงในอนาคตค่ะก็คือ concept ของโรงพยาบาลค่ะ
มีวางจำหน่ายทั่วไปใช่ไหมคะ
ค่ะตอนนี้ค่ะใช้ได้
ใช่เลยครับมีวางจำหน่ายครับ
ค่ะ มีวางจำหน่ายทั่วไปค่ะ
การต่อยอดหลังจากนี้จะเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ
การ
วัน วันนี้นะคะเราต้องบอกว่าวันนี้เราเราเริ่มเริ่มนะคะเราเริ่มเราเริ่มเข้ามานะคะในการที่จะดูแลเรามีผลิตภัณฑ์ในการที่จะดูแลเด็กๆนะคะเราเริ่มด้วยด้วยผลิตภัณฑ์เราคิดว่าถ้าอนาคตเราก็คงต้องมองนะคะว่าเรื่องของสุขภาพเด็กเนี่ยมันมีในหลายๆด้านวันนี้เราเริ่มที่เรื่องของผิวนะคะเรื่องของผิวมันก็จะมีเรื่องของการต่อยอดเรื่องอื่นๆต่อไปนะคะเพราะเราอยากจะเป็นบอกว่าเราอยากจะเข้าไปเป็นมีส่วนนะคะบอกว่าในบอกว่าในระบบหรือในในการเป็นส่วนหนึ่งในในการดูแลเด็กๆจริงๆนะคะเราอยากเป็นเราอยากเป็น เพื่อนที่เหมือนกับมีอะไรให้คิดถึงเรานะคะเรื่องของเด็กให้คิดถึงโรงพยาบาลเด็กสมิติเวชค่ะ ค่ะ